สวัสดีครับแฟนๆ PFC ทุกท่านครับวันนี้ก็ มาพบกันอีกครั้งกับผม watraachsiih ครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์ วันนี้ก็ เหมือนเดิมครับมีพระมาแบ่งปันพี่ๆเหมือนเดิมเช่นเคยคลิปนี้ก็เป็น คลิปที่ EP ที่ 139 แล้วครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้หน่อยแล้วกันครับ ชอบใจสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์แอดไลน์เข้ามา หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 090-2850841 เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ชอบใจก็ ทักทาย สอบถามได้ครับ เหมือนเดิมครับมาชมภาพกันเลยมีพระมาแบ่งปันพี่ๆครับ นี่ครับเริ่มกันจากองค์แรกครับ พระสมเด็จ พิมพ์เส้นด้าย นี่ครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับ เนื้อหาหนึกนุ่มครับ นี่ด้านหลังดูด้านหลังเป็นคลื่นนะครับ ลักษณะเหมือนจะกดมือนะครับเพราะว่าพระบางที คล้ายเหมือน ไม่แน่ใจ มันเหมือนดูเป็นแอ่ง กดมือนะผมดูก็คล้ายๆอยู่ เหมือนมีแอ่งนะรอยแบบเป็นคลื่น เนี่ย เป็นคลื่นหรือเป็นรอยเวลาวางไว้กับ พื้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ แต่ก็ดูเอาครับเนี่ย อาจจะเป็น คราบเหนอะคราบเปื้อนหรือเปล่าครับ นี่ด้านหน้านะครับนี่ เนื้อหาโซนหนึกนุ่มครับนี่มีทองติดตรงนี้หน่อยนึงครับ อันนี้เป็นลักษณะ เหมือนผิวลงกรุลงอะไรแล้วมันเป็น ยังไงอะเหมือนดินที่ว่าเวลาแห้งแตกระแหงนะจะขึ้น เป็นอะไรอะ สะเก็ด พูดผิดพูดถูกก็ไม่รู้นะเนี่ยครับ เป็นเหมือนมันลานแตกออกจากกันนะเป็นผิวตกสะเก็ดนะตกตะกอนตะกัน หรือจะเรียกไงเนี่ย นี่ครับ นี่ครับผิว นี่ครับดูผิวนะฮะ นี่ผิว เนื้อนี่หนึกนุ่มเลยครับนี่ดูผิวนะครับ เหมือนเป็นผ้าในว่า นี่หันด้านข้างนะครับ ปลีแยกธรรมชาติไม่น่าเกลียดนะมีปลีแยกเวลากดตัดพิมพ์ นี่ขอบก็แน่น นี่ ดูนะครับนี่ ธรรมชาติดีครับองค์เนี้ย นี่ครับ เหมือนเดิมครับด้านหลังครับ เนื้อหาจะเหนึกนุ่มนะครับองค์เนี้ย นี่ครับ <coughs> ขออภัยครับนี่ครับ ขาวในเนื้อพอเห็นอยู่นะเม็ดขาวมวลสารนิดนึง แต่จะแก่ปูนนะ องค์นี้ ไม่แก่มวลสารอย่าง สมเด็จทาง วัดระฆังนะ น่าจะสายตระกูลบางขุนพรหมละองค์เนี้ย นะ เส้นได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับองค์แรกครับนี่ ชอบใจสนใจทักทายสอบถามเข้ามาครับ <coughs> ผ่านไปครับ องค์ต่อมาครับ เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเงิน นี่ครับก้นกลึง เนื้ออัลปาก้านะดูแล้วน่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้า นี่ นี่ครับ ท่านยิ้มนะยิ้มรับตังค์นะ มาชมใกล้ๆครับนี่ ดูนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน ใต้ฐานตอกโคดปี15นะ นี่ครับ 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 ใต้ฐานกลึงนะครับกลึง เนี่ยลักษณะกลึงเป็นคลื่น อุดทองเหลืองดูแล้วน่าจะทองเหลืองนะพี่นะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึง น่าจะเป็นทองเหลืองนะอุดแน่นอุดเนียน ตอกโค้ด15 14 15นี่ครับ <coughs> นี่ครับ สวยงามครับองค์นี้ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ ชอบใจทักทายสอบถามเข้ามาครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงิน ต่อไปครับ เป็นสมเด็จจิตรลดาครับ นี่เป็นเนื้อเรซินนะ นี่ครับ นี่ก็มีมวลสารครับตรงเนี้ยเป็นเยื่อไม้ตามองค์พระเต็มเลย ก็ลักษณะ ปาด นี่ครับปาด เจีย ก็บางองค์ผมพอเห็นนะก็ว่าเนี่ยตรงข้างเนี้ยบางทีเจียไม่ถึงก็จะมีครีบอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะแล้วก็อาจจะตกแต่งเองด้วยมืออะไร เป็น พระที่ ในหลวงร.9ท่านทรงสร้างในฝีพระหัตถ์ท่านเองนะแต่องค์เนี้ยนำราคามาแบ่งปันแต่ดูไม่จบนะพี่นะดูเอาเอง มานำเสนอพี่ในราคาแบ่งปัน นี่ครับ พระองค์เดียวนะ ที่ว่าพระองค์ท่านสร้างโดยฝีมือฝีพระหัตถ์ท่านเอง นี่ครับ ก็ดูไม่ขาดผิวก็มีเป็นมะละเป็นคลื่น ว่าเป็นเรซินนะพี่นะ พระองค์นี้ท่านองค์ท่านจะผสมเนื้อเรซินแล้วก็มวลสารเข้าไป ดอกไม้อะไรที่ว่าตามไปบูชาตามงานตามไอ้วันสำคัญสำคัญทางศาสนานะที่ว่าไปบูชาพระองค์สำคัญสำคัญ ตามสถานที่ต่างๆนี่ครับมวลสารครับ นี่ครับดูนะพี่นะนี่ ตรงเนี้ยมีเยื่อดอกมงดอกไม้เนี่ย ตรงเนี้ยนี่เห็นไหมพี่เนี่ยฝังอยู่ในเนื้อ นี่ครับนี่เนื้อหามวลสาร เกสรดอกมงดอกไม้อะไรหลายอย่างเลยนะ พระองค์ท่านทรงรวบรวมไว้แล้วก็ไปทำเป็นมวลสาร เนี่ย ก็มีการ ลงชาติลงอะไรสักอย่างแล้วก็ปิดทองไว้เนาะ แล้วเจ้าของเดิม เขาก็ ไป ลอกทองออกนะไปฝนทองออกเนี่ยเรซินเนี่ยจะเป็นรูเป็นอะไรประมาณธรรมดานะพี่นะเป็นอยู่แล้วเพราะเป็นเรซินเวลาเทลงไป ฟองอากาศก็จะตีขึ้นเนี่ยทอง เนี่ยดูมีเศษอะไรเศษเหมือน เนี่ยครับ มวลสารอยู่เหมือนเศษ เกสาอะไร เนี่ยครับเจ้าของน่าจะฝนทองออกเนาะทองผมก็ดูดีนะทองเป็นทอง ขับเปลวทองแปะเนี่ย ไม่ใช่ทองบลอนทานะ เนี่ย ดูนะพี่นะนี่ ครับประมาณนี้เลย นี่ครับ เนี่ยมวลสารก็เห็นอยู่นี่ นี่ครับ ชอบใจทักทายสอบถามราคาเข้ามาได้ นะโอเคผ่านไปครับ ถึงองค์ต่อไปครับ เป็นปลกจิ๋ว วัดอนงนะเนี่ยผมดูแล้วน่าจะเป็นวัดอนงนะถ้าจำไม่ผิดเป็นบล็อกแตกครับนี่ นี่ครับ บล็อกแตกนี่นะพี่นะ3ชั้นบล็อกแตก นี่ครับดูกันชัดๆบล็อกแตก จากการที่ผมดูแล้วสังเกตดูแล้วองค์นี้น่าจะเป็นช่วงเริ่มแตกแรกๆนะ ว่าแตกยังไม่แตกยาวนะเริ่มแตกตรงหน้า นี่ครับ ปลก วัดอนงไม่ใช่ไม่น่าจะใช่วัดอรุณนะวัดอนง พิมพ์ล็อกแตก นี่ครับ3ชั้นพิมพ์3ชั้น จำได้ว่าน่าจะมี2ชั้น3ชั้นนะ แต่3ชั้นน่าจะนิยมกว่า นี่ครับ นี่นะพี่นะ นี่นะครับ <coughs> ขอไว้ครับเจ็บคอ ด้านหลังครับ นี่ประมาณนี้เลย นี่ครับ ชอบใจให้ไวหน่อยครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 090-2850841 เบอร์โทรเบอร์ Line เบอร์เดียวกัน ทัก Line แอด Line สอบถามเข้ามาได้ครับ นี่ประมาณนี้ครับ ปลกวัด อนงนะน่าจะเป็นวัดอนง ถ้าไม่ วัดคลองอะไรสักอย่างนี่ไม่น่าใช่นะน่าจะเป็นวัดอนงอ่ะถ้ายังไม่ผิด พิมพ์บล็อกแตกครับนี่ แตกจริงๆครับนี่ เนี่ยเกิดจากธรรมชาติการปั๊มอะไรก็จะเป็นอะไรที่ ไว้ดูเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นนิยมไปเลยเป็นเล่นแพงไปเลยนะลักษณะนี้ไม่ใช่ตำหนินะก็คือตำหนิเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์ในองค์พระนั้นนะเหมือนบล็อกเหรียญที่ว่าปั๊มแล้วมีบล็อกขี้กงขี้กากอะไรเนี่ยก็เกิดจากสนิมกินแม่พิมพ์อ่ะแล้วขึ้นมาแล้วก็กลายเป็น เอกลักษณ์ไว้ดู มันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่าเกิดขึ้นจากธรรมชาติแล้วก็มันถอดพิมพ์อะไรมันไม่เนียน มันยากนะทำให้ดูง่ายเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ดูก็เลยเป็นอะไรที่ว่าก็ถือ อะไรที่แบบเอกลักษณ์นิยมไปเลยเนาะ อย่างเหรียญอะ เหรียญบล็อกแตก ปลกบล็อกแตกเนี่ย เพราะว่าถ้านำ มาถอดนี่ก็มันจะดู ไม่คมไม่เนียนนะ เนี่ยเอาโอเคครับผ่านไป องค์ต่อไปครับรูปหล่อหลวงพ่อพรหมเนื้อทองแดง นี่ครับ นี่ครับ กลึง รูปหล่อหลวงพ่อพรหมเนื้อทองแดงนะครับลมดำ นี่ครับ นี่ครับ หูปลิ้นดี ดูนะครับ ก้นกลึงต่อโคตรระฆัง นี่ครับเนื้อทองแดงนะครับองค์เนี้ยนี่ ดูนะครับนี่ นี่ครับ นี่เนื้อทองแดง นี่ครับ นี่สังกติ คลื่นกลมเนื้อทองแดงครับ นี่ครับ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหม เนื้อทองแดง นี่ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับ ลมเดิมครับลมเดิม ลมเดิมลมเดิมนะ นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค นี่ครับ นี่ครับดูด้านหลังครับ นี่ ลมเดิมทั้งองค์นะก็มีหลุดบ้าง เนี่ยลมเดิมทั้งองค์เลย ลมดำ นี่รอยครีมจับ แต่งตะไบ หูสวยนะครับนี่ปลิ้นปลิ้นปลิ้นเดิมๆเลยนี่ นี่ครับดูตัดข้างแล้วก็มี เส้นขนแมว นะเนี่ยฝั่งเนี้ยหูปลิ้นดูนะ นี่ครับหูปลิ้นจากการตัดนะ ตัดปั๊มเนี่ยหูปลิ้นเลย นี่ครับ เนี่ยฝั่งเนี้ยดูครับนี่ สวยงามตามท้องเรื่องครับนี่ ดูอีกทีครับนี่ นี่ครับดูครับมีขนมงขนแมวลักษณะปั๊ม หูแล้วก็ตัดรีบ สวยงามครับองค์เนี้ย เนื้อทองแดงครับ นี่ลืมดูโค้ดนี่ครับ โค้ดดูนะครับนี่ โค้ดระฆังครับ นี่ครับดูนะครับ ในพื้นโค้ดก็มีเส้นๆ นี่ครับ โอเคครับ ชอบใจสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ ก่อนไป มาถึงองค์ต่อไปครับ ปิดท้ายกันด้วย พระชัย น่าจะสายวัตถุทัศน์ครับ ผมดูมันน่าจะเรียกว่า พระชัยหัวขีดนะ นี่ครับผิวหิ่งๆ แล้วใต้ฐานก็อุด แล้วก็มีจานด้วยนะองค์เนี้ยพิเศษ รู้สึกว่า เล็บเริ่มจะยาวอีกแล้วนะแต่วันนี้ก็เดี๋ยวจัดการนะครับพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะเพราะว่าวันนี้ รู้สึกวันนี้ก็จะถือเคล็ดหน่อยแล้วกันห้ามตัดนั่น นะหรือว่าขี้เกียจก็ไม่รู้นะ เดี๋ยววันหน้าแล้วกัน นี่ครับพระชัยหัวไม่ขีดดูลักษณะผิวนะครับหิ่งๆเนี่ยลักษณะผิวประมาณนี้ถ้าพระไม่ใช้วางไว้นะผมชอบนะประมาณนี้ผมว่า นี่ครับ ก็มีแต่งนิดนึงนะพระองค์เนี้ยนี่ ก็ใส่ฐานก็ก้นก็น่าจะอุดผงอุดอะไรสักอย่างนี่มีแต่งแบบแต่ง แข้งแต่งหน้าแข้งแต่งขานิดนึงนะครับ นี่ครับนี่ข้างด้านข้างนี่ครับ นี่ฮะดูผิวตะกันอะไรเนี่ยลักษณะพระเทพว่าอยู่หิ่งๆวางหิ่งๆเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่ครับผิวลักษณะประมาณนี้ นี่ใต้ฐานก็อุดเหมือนน่าจะอุดเป็นแบบ อะไรอะ เรียกทองแดงมาหุ้มอุดเนาะ แล้วก็มีจานนะพี่นะนี่ เรียกไอ้ภาษาจานเนี่ยก็ผมก็อ่านไม่ออกนะดูไม่ออกนะ เนี่ยให้ส่องให้ดูแล้วกันนี่ ว่าอ่านไม่ออกดูไม่เป็นเลย นี่ครับ ไม่รู้ว่าเขียนว่าคำอะไรมั่งนี่ จานเดิม ลงยันเดิม จานมืออักขระนะครับ จานอักขระด้วยมือ กล้องไม่นิ่งนี่โฟกัสให้พอเห็นอยู่นะพี่นะ นี่ครับนี่ครับ สวยคมครับจาน นี่ครับทองแดงอาจจะอุดผงอุดอะไรสักอย่างนะครับโบราณ เป็นพระที่พิเศษแล้วอุดเนี่ยครับ นี่ประมาณนี้ครับสำหรับ คลิปนี้ EP นี้ก็มีมาแบ่งปันพี่ๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ นี่สุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณ เหมือนเดิม ที่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ให้ และที่กดติดตามผมเรื่อยมา ที่ รับชมจนจบนะ ก็กราบขอบคุณอย่างสูงและ ลูกค้า VIP ทุกท่าน ที่ อุดหนุนกันเรื่อยมา เป็นกำลังใจ นะ ก็ ช่องทางเล็กๆของผม พอได้ก้าวเดินนะ ก็ฝากไว้ เป็นตัวเลือกตัวหนึ่ง ทางเลือกอีกทางหนึ่งแล้วกัน น้อยๆนะ รับไว้พิจารณาด้วย ก็พยายามพัฒนาแก้ไขปรับปรุง ให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ก็สุดท้ายนี้ก็ กราบขอบพระคุณ อีกรอบหนึ่ง นะวันนี้ก็ ขอจากลาไปก่อนไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ ขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ